สวัสดี สวัสดีครับน้อง สวัสดีตอนบ่าย รู้สึกจะบ่าย 2 หรือบ่าย 3 โดยประมาณนะครับเนาะ ผมก็บ่ได้เบิ่งเวลานะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวนะครับเนาะ นี่ครับ ตื่นเช้ามาก็ โอ้ ไปยามหนู ยามหนูเสร็จก็ ยามบ่ได้ก็เปลี่ยนแผนนะ หาแหย่ไข่มดแดงนะครับ แหย่ไข่มดแดงแล้วก็ เอ้ย เก็บเห็ด โอ้ย หลายอย่างหลายแนวครับ มาถึงก็ล้างเห็ด ล้างหยังล้าง เก็บไข่มดแดงนี่ เฮารู้สึกว่า <laughs> น้าแตนครับ น้าแตน น้าแตน น้าแตนช่วย 20 บาท โอ้ย น้ำตาสิไหลครับ โอ้ย ออกจากถุงแต่ละบาทนี่ โอ้ย ต่อแล้วต่ออีก แต่ไม่เป็นไรครับผม ขายให้ได้ครับ โอ้ย หามเงิน น้าแตน คุณน้าแตนครับผม <laughs> ช่วยครับ ช่วย 20 บาท โอ้ ก็ถือว่าเป็นการช่วยครับผม ช่วย นี่ก็ไม่ซื้อใช่ไหม แม่คอมเมนต์มันบอก เดี๋ยวสิต่อเก่ง ผมก็สิว่ายังว่า ผมก็เฮ็ดตามแผนผมเงินล่ะ <laughs> ฉลาดแกมโกงกันเหมือนเดิมครับผม มันสิเหลี่ยมหลายสมบูรณ์นี่ <laughs> หามเงิน <laughs> โอเคผม ยังไงก็ขอบคุณน้าแตนครับผม นี่แหละที่ช่วยอุปการะคุณนะ โอ้ เป็นผู้มีอุปการะคุณครับ ช่วยอนุเคราะห์ไป 20 บาท คราวนี้เขาว่า 20 บาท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  ก็สิได้กัน โอ้ย น้ำตาสิไหลครับ เลือดตาชักประเด็น <laughs> เงินมีไหนมีไหลกับเงินเขาพะนะเพิ่นว่า โอ้ย เงินตายเบี้ย มันคือจะตายเบี้ยบ่เงิน